สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาที่ช่องของเรา สถานที่ที่นำเสนอเคล็ดลับการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี และสวยงามในทุกวัน วันนี้เราจะมาสำรวจหัวข้อที่ฉันเชื่อว่าหลายคนกำลังสงสัย วิตามินเอสารอาหารเล็กๆ แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ แต่เดี๋ยวก่อน คุณเคยสงสัยไหมว่า ฉันกำลังขาดวิตามินเอโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า หรือว่าฉันกำลังเสริมวิตามินเอมากเกินไปจนทำร้ายร่างกายหรือไม่ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไป เพราะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราจะเปิดเผยทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เพื่อปกป้องดวงตาที่สดใส ผิวที่เนียนนุ่ม และร่างกายที่แข็งแรง
ลองนึกภาพตามนี้คุณตื่นขึ้นทุกเช้า ส่องกระจกแล้วเห็นผิวที่หยาบกร้าน แห้งแตก หรือแม้แต่มีสิวทั้งที่ลองใช้เครื่องสำอางทุกแบบแล้ว หรือตอนที่พระอาทิตย์ตก คุณรู้สึกมองเห็นอะไรไม่ชัด เหมือนดวงตากำลังทรยศคุณ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังร้องขอวิตามินเอ แต่ไม่ต้องกังวล วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าวิตามินเอคืออะไร ทำไมมันสำคัญ และวิธีเติมมันให้ร่างกายอย่างถูกต้อง คุณพร้อมหรือยัง แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยและบอกเราว่า คุณคิดว่าตัวเองกำลังขาดวิตามินเอหรือเปล่า มาเริ่มกันเลย
วันนี้เราจะเจาะลึกเรื่องวิตามินเอสารอาหารที่ขาดไม่ได้ ตั้งแต่บทบาทของมันต่อดวงตา ผิว และระบบภูมิคุ้มกัน คุณจะได้รู้วิธีสังเกตสัญญาณของการขาดวิตามินเอ วิธีเติมมันจากอาหารอย่างปลอดภัย และข้อผิดพลาดที่ต้องหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกินขนาด อย่าลืมดูจนจบวิดีโอ เพราะฉันจะแชร์เคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลสุดยอดในการรักษาวิตามินเอในมื้ออาหารประจำวันของคุณ เอาล่ะ คุณพร้อมที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่แข็งแรงขึ้นหรือยัง มาสำรวจไปพร้อมกันตอนนี้เลย
มาเริ่มการเดินทางสำรวจวิตามินเอกันเถอะ ก่อนอื่นคุณรู้ไหมว่าวิตามินเอคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่ยาเม็ดหรือตัวอักษรบนฉลากอาหาร วิตามินเอคือกลุ่มสารอาหารที่ละลายในไขมัน ทำหน้าที่เหมือนวีรบุรุษเงียบในร่างกายของคุณ กลุ่มนี้รวมถึงสารประกอบอย่างเรตินอล กรดเรติโนอิก และเบต้าแคโรทีน ฟังดูซับซ้อนแต่ไม่ต้องกังวล เราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ
เรตินอลคือวิตามินเอแบบพลังพิเศษที่มักพบในอาหารจากสัตว์ เช่น ตับปลาไข่ หรือนม เมื่อคุณกินอาหารเหล่านี้ ร่างกายจะเปลี่ยนเรตินอลเป็นเรตินัลหรือกรดเรติโนอิก เรตินัลคือดาวเด่นที่ช่วยให้ดวงตาของคุณมองเห็นได้ชัดเจนในที่มืด ส่วนกรดเรติโนอิกทำหน้าที่เหมือนวาทยกรควบคุมยีนเพื่อสร้างเซลล์ใหม่ ทำให้ผิว ผม และอวัยวะต่างๆ แข็งแรง แล้วเบต้าแคโรทีนล่ะ นี่คือวิตามินเอก่อนหน้าที่พบมากในผักผลไม้สีสันสดใส เช่น แครอท ฟักทอง มะม่วง หรือผักใบเขียว ร่างกายจะเปลี่ยนเบต้าแคโรทีนเป็นวิตามินเอเมื่อต้องการ เหมือนคลังสำรองอัจฉริยะ
และวิตามินเอมีอะไรพิเศษ มันไม่เหมือนวิตามินที่ละลายในน้ำอย่างวิตามินซี เพราะวิตามินเอละลายในไขมัน หมายความว่ามันต้องการไขมันเพื่อดูดซึมได้ดีขึ้น และถูกเก็บไว้ในตับ นี่เป็นทั้งข้อดีและความท้าทาย เพราะถ้าคุณเติมมากเกินไป มันอาจสะสมและทำร้ายร่างกาย แต่ถ้าขาดร่างกายคุณจะเจอปัญหาใหญ่ คุณเดาได้ไหมว่าวิตามินเอสำคัญกับอวัยวะส่วนไหนมากที่สุด ลองแสดงความคิดเห็นตอนนี้เลย คุณคิดว่าวิตามินเอมีผลต่อดวงตาผิว หรือระบบภูมิคุ้มกันมากที่สุด
คำตอบคือทั้ง 3 อย่าง อย่างแรก พูดถึงดวงตากันก่อน วิตามินเอเป็นส่วนประกอบหลักของโรดอปซิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้จอประสาทตาดูดซับแสงได้ ถ้าขาดมัน คุณอาจเจอภาวะตาบอดกลางคืน หมายถึงมองเห็นไม่ชัดในที่มืด หรือเมื่อเปลี่ยนจากที่สว่างไปที่มืด ร้ายแรงกว่านั้น การขาดวิตามินเอเป็นเวลานานอาจทำให้ตาแห้ง แม้กระทั่งทำลายกระจกตา เสี่ยงต่อการตาบอด ฟังดูน่ากลัว ใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล แค่เติมให้ถูกวิธี คุณจะรักษาดวงตาให้สดใสและแข็งแรงได้
ต่อไปคือผิว คุณอยากมีผิวเนียนนุ่ม ไม่มีสิว ไม่แห้งกร้านไหม วิตามินเอคือกุญแจสำคัญ มันช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ รักษาความชุ่มชื้น และปกป้องผิวจากแบคทีเรีย ถ้าขาดวิตามินเอ ผิวคุณอาจกลายเป็นขรุขระ ลอก หรือสิวขึ้นง่าย นั่นเป็นเหตุผลที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหลายตัวมีเรตินอยด์รูปแบบหนึ่งของวิตามินเอ เพื่อทำให้ผิวสวย แต่ระวัง อย่าใช้มากเกินไป เพราะวิตามินเอที่มากเกินไปอาจทำให้ผิวแห้งและระคายเคืองได้
สุดท้าย อย่าลืมระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินเอคือผู้พิทักษ์ที่ช่วยร่างกายผลิตเมือกในจมูก คอ และลำไส้ สร้างกำแพงป้องกันแบคทีเรียและไวรัส มันยังสนับสนุนเซลล์เม็ดเลือดขาวและนักรบของระบบภูมิคุ้มกัน ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในเด็ก วิตามินเอสำคัญมากต่อการพัฒนาหัวใจปอด และดวงตา พร้อมทั้งช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อ เช่น หัดหรือท้องเสีย สำหรับผู้ใหญ่ มันช่วยต้านการอักเสบ เพิ่มความต้านทาน และฟื้นตัวเร็วกว่าหลังเจ็บป่วย
แล้วทำไมเราต้องใส่ใจวิตามินเอ เพราะร่างกายไม่สามารถผลิตมันเองได้ คุณต้องรับวิตามินเอจากอาหารหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ปัญหาคือกินน้อยเกินไป คุณจะเจอปัญหาเกี่ยวกับดวงตาผิวและสุขภาพกินมากเกินไป คุณอาจเสี่ยงต่อการเป็นพิษ ทำให้ปวดหัว คลื่นไส้ หรือแม้แต่ทำลายตับ แล้วจะสมดุลได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่เราจะสำรวจต่อไป แต่ก่อนอื่นตอบคำถามนี้หน่อย คุณกินผักผลไม้สีเหลือง ส้ม หรือเขียวเข้มเพียงพอในแต่ละวันหรือไม่ แสดงความคิดเห็นเลย เพราะเราอยากรู้พฤติกรรมการกินของทุกคน
ก่อนจะไปต่อ จำไว้ว่า วิตามินเอไม่ใช่แค่สารอาหาร มันคือกุญแจสู่การมีชีวิตที่แข็งแรง และสวยงามจากภายใน ในส่วนต่อไป เราจะแนะนำวิธีเติมวิตามินเอจากอาหารอย่างละเอียด วิธีปรุงเพื่อรักษาสารอาหารให้ได้มากที่สุด และสัญญาณเตือนถ้าคุณกำลังขาด หรือได้รับวิตามินเอมากเกินไป อย่าพลาด เพราะคุณจะพบเคล็ดลับที่ใช้ได้จริงตั้งแต่วันนี้ คุณพร้อมที่จะไปต่อหรือยัง ติดตามต่อเลย
วิธีเติมวิตามินเออย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เอาล่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าวิตามินเอสำคัญแค่ไหนต่อดวงตา ผิวและระบบภูมิคุ้มกัน แต่จะนำมันเข้าร่างกายอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล ฉันจะแนะนำทีละขั้นตอนเพื่อเติมวิตามินเอจากอาหารและแหล่งอื่นๆ ให้แน่ใจว่าได้ปริมาณที่เหมาะสม ปลอดภัย และไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเตรียมมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยสีสัน ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังช่วยให้คุณแข็งแรงและสวยจากภายในสู่ภายนอก คุณพร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย
ขั้นตอนที่ 1 เลือกอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเอจากแหล่งสัตว์และพืช เริ่มจากการรู้จักดาวเด่นที่ให้วิตามินเอ ถ้าคุณชอบอาหารจากสัตว์ ตับวัว ตับไก่ ปลาแซลมอน ไข่แดง และนมไขมันเต็มเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะตับคือขุมทรัพย์ของวิตามินเอ เพียงชิ้นเล็กๆ ก็ให้เรตินอลในปริมาณมาก ซึ่งร่างกายดูดซับได้ทันที แต่ถ้าคุณกินมังสวิรัติหรืออยากได้ความหลากหลาย ลองเลือกผักผลไม้ที่อุดมด้วยเบต้าแคโรทีน แครอท ฟักทอง มันเทศ พริกหยวกแดง ผักโขม ผักคะน้า มะม่วง มะละกอ และแตงโมคือเพื่อนที่ดี คุณรู้ไหมว่ามันเทศขนาดกลางแค่ลูกเดียวให้วิตามินเอมากกว่า 100% ที่คุณต้องการในแต่ละวัน ท้าทายตัวเองหน่อย วันนี้คุณจะเพิ่มผักหรือผลไม้สีส้ม หรือเขียวเข้มอะไรในมื้ออาหาร แสดงความคิดเห็นเลย เราอยากรู้ว่าคุณเลือกอะไร
ขั้นตอนที่ 2 ปรุงอาหารให้ถูกวิธีเพื่อรักษาวิตามินเอให้ได้มากที่สุด วิตามินเอละลายในไขมัน ดังนั้นวิธีปรุงอาหารอาจกำหนดปริมาณสารอาหารที่เหลืออยู่ในจานของคุณ นี่คือเคล็ดลับให้ความสำคัญกับการนึ่งหรือต้มเบาๆ การนึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาวิตามินเอ เช่น นึ่งแครอทหรือฟักทอง ถ้าต้มให้ต้มในเวลาสั้นๆ และใช้น้ำต้มทำซุป เพราะวิตามินบางส่วนอาจละลายลงในน้ำ จำกัดการผัดหรือทอดที่อุณหภูมิสูง เมื่อทอด วิตามินเออาจหลบเข้าไปในน้ำมันและสูญเสียไป ถ้าต้องผัด ใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันคาโนลาน้อยๆ และผัดด้วยไฟปานกลางอย่างรวดเร็ว
กินสดเมื่อทำได้ ผักอย่างพริกหยวก แครอท หรือผลไม้อย่างมะม่วง มะละกอ ควรกินสดเพื่อรักษาวิตามินเอ คุณอาจทำสลัดหรือสมูทตี้ให้ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ เก็บเปลือกไว้ถ้าปลอดภัย ผักหลายชนิด เช่น แครอท มันเทศ หรือฟักทอง มีวิตามินเอสะสมอยู่ใต้เปลือก แค่ล้างให้สะอาด คุณสามารถเก็บเปลือกไว้ตอนปรุง เพื่อรักษาสารอาหารให้มากขึ้น เคล็ดลับเล็กๆ พอวิตามินเอละลายในไขมัน ลองผสมอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเอกับไขมันดี เช่น เติมน้ำมันมะกอกในสลัด หรือกินมันเทศกับโยเกิร์ต1ช้อน นี่จะช่วยให้ร่างกายดูดซับวิตามินเอได้ดีขึ้น คุณมักผสมผักกับไขมันหรือเปล่า แชร์นิสัยของคุณในความคิดเห็นเลย
ขั้นตอนที่ 3 เก็บรักษาอาหารให้ถูกวิธี วิตามินเออ่อนไหว ต่อแสง อุณหภูมิ และอากาศ เพื่อป้องกันการสูญเสียสารอาหารก่อนปรุง เก็บในที่ร่ม อย่าทิ้งแครอท ฟักทอง หรือผักใบเขียวไว้กลางแดด เพราะรังสี UV จะทำลายวิตามินเอ เก็บไว้ในตู้เย็น ในถุงปิดหรือกล่อง ปรุงทันทีหลังหั่น เมื่อหั่นผัก วิตามินเอจะเริ่มถูกออกซิไดซ์ปรุงหรือกินทันทีหลังเตรียมเพื่อรักษาสารอาหารให้มากที่สุด หลีกเลี่ยงการตากแห้งกลางแจ้ง ถ้าคุณทำผักหรือผลไม้แห้ง ใช้เครื่องอบอาหารที่อุณหภูมิต่ำแทนการตากแดด
ขั้นตอนที่ 4 เข้าใจความต้องการวิตามินเอตามอายุและเพศ ไม่ใช่ทุกคนต้องการวิตามินเอในปริมาณเท่ากัน ตามคำแนะนำของสถาบันสุขภาพแห่งชาติ ผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ 19 ปีขึ้นไปต้องการประมาณผู้ชาย 900 ไมโครกรัม RAE เทียบเท่า 3,000 IU ผู้หญิง 700 ไมโครกรัม RAE เทียบเท่า 2,333 IU หญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรต้องการมากขึ้น ประมาณ 770 ถึง 1,300 ไมโครกรัม RAE เด็กต้องการน้อยกว่าตั้งแต่ 300 ไมโครกรัม RAE สำหรับเด็ก 1-3 ปีถึง 600 ไมโครกรัม RAE สำหรับเด็ก 9-13 ปี RAE คืออะไร มันคือหน่วยวัดกิจกรรมของเรตินอล ช่วยคำนวณปริมาณวิตามินเอที่ร่างกายดูดซับได้จริงจากทั้งเรตินอลและเบต้าแคโรทีน จุดตรวจสอบ ลองดูเมนูอาหารสัปดาห์ที่ผ่านมาของคุณ มีอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเอเพียงพอหรือไม่ ถ้ายังไม่พอ วางแผนเพิ่มผักหรืออาหารจากสัตว์อย่างน้อย 2-3 อย่างในมื้ออาหารประจำวัน
ขั้นตอนที่ 5 ควรใช้อาหารเสริมเมื่อไหร่ ในกรณีส่วนใหญ่ การกินอาหารที่หลากหลายก็เพียงพอสำหรับวิตามินเอ แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มต่อไปนี้ อาจต้องใช้อาหารเสริมตามคำแนะนำของแพทย์ คนที่กินอาหารที่มีผักผลไม้หรืออาหารจากสัตว์น้อย เช่น ในพื้นที่ที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจ หญิงตั้งครรภ์ ให้นมบุตรหรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนด ผู้ป่วยโรคทางเดินอาหาร เช่น โรคโคระ หรือลำไส้ใหญ่อักเสบ ซึ่งลดการดูดซับวิตามินเอผู้ที่เพิ่งผ่าตัดลำไส้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับตับคำเตือน อย่าซื้ออาหารเสริมวิตามินเอมากินเองเพียง เพราะคิดว่า ดีต่อตาหรือผิวสวย ปริมาณสูงอาจทำให้เป็นพิษ และเราจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดในส่วนต่อไป ถ้าคุณกำลังพิจารณาใช้อาหารเสริม ถามแพทย์เพื่อตรวจ และแนะนำปริมาณที่เหมาะสม
ขั้นตอนที่ 6 ติดตามและปรับเปลี่ยน หลังจากเพิ่มอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเอในเมนูอาหาร ให้สังเกตร่างกาย ผิวของคุณเนียนนุ่มขึ้นหรือไม่ ดวงตาของคุณมองเห็นชัดเจนขึ้นในสภาพแสงน้อยหรือไม่ คุณรู้สึกป่วยน้อยลงหรือไม่ ถ้าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหลัง 1-2 เดือน หรือมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดหัว คลื่นไส้ ให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจว่าคุณขาดหรือได้รับวิตามินเอมากเกินไป
เห็นไหมว่าการเติมวิตามินเอไม่ยากเลย แค่ใส่ใจในมื้ออาหารประจำวัน แต่ยังไม่จบแค่นี้ ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจสัญญาณเตือนถ้าคุณขาดหรือได้รับวิตามินเอมากเกินไป ตั้งแต่ตาแห้ง ตาบอดกลางคืน ไปจนถึงอาการที่ร้ายแรงกว่านั้น คุณเคยมีปัญหามองเห็นไม่ชัดตอนกลางคืน หรือผิวแห้งขรุขระหรือไม่ แสดงความคิดเห็นเพื่อแชร์เรื่องราวของคุณ อย่าพลาด เพราะข้อมูลต่อไปจะช่วยปกป้องสุขภาพของคุณอย่างครอบคลุมยิ่งขึ้น ติดตามต่อเลย
สัญญาณของการขาดวิตามินเอ การขาดวิตามินเอมักเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ แต่ถ้าคุณสังเกต ร่างกายจะส่งสัญญาณที่ชัดเจน นี่คืออาการที่พบได้บ่อย ตาแห้งและตาบอดกลางคืน คุณเคยรู้สึกตาแห้ง เคือง หรือมองไม่ชัดตอนกลางคืนไหม นี่คืออาการตาบอดกลางคืน เมื่อดวงตาไม่สามารถปรับตัวกับแสงน้อยได้ เช่น เมื่อเดินจากห้องสว่างเข้าห้องมืด คุณใช้เวลานานกว่าจะมองเห็นชัด หรือรู้สึกเหมือนทุกอย่างพร่ามัว ร้ายแรงกว่านั้น การขาดวิตามินเออาจทำให้กระจกตาแห้ง อักเสบ หรือแม้แต่เสียหายถาวร เสี่ยงต่อการตาบอด ผิวแห้งและขรุขระ ผิวของคุณเริ่มลอก ขรุขระ หรือมีสิวทั้งที่ดูแลดีแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะขาดวิตามินเอ เพราะมันจำเป็นต่อการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และรักษาความชุ่มชื้น โดยเฉพาะบริเวณส้นเท้า ข้อศอก หรือหัวเข่าอาจแห้งแตกและระคายเคืองง่าย
ภูมิคุ้มกันลดลง คุณป่วยบ่อย เป็นหวัดนานหรือติดเชื้อง่าย วิตามินเอช่วยสร้างเมือกปกป้องจมูกคอและลำไส้ พร้อมสนับสนุนเซลล์เม็ดเลือดขาวต้านแบคทีเรีย ถ้าขาดมัน ระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอ ทำให้คุณเสี่ยงต่อโรคมากขึ้น การเจริญเติบโตช้าในเด็ก การขาดวิตามินเออาจทำให้เติบโตช้า ส่งผลต่อการมองเห็นปอดและหัวใจ เด็กอาจเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อเช่น หัดหรือท้องเสียรุนแรงขึ้น คุณสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ในตัวเองหรือไม่ แสดงความคิดเห็นเลย คุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับตาผิว หรือสุขภาพที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับวิตามินเอหรือไม่ แชร์เรื่องราวของคุณ เพราะมันอาจช่วยให้คนอื่นรู้ตัว
สัญญาณของการได้รับวิตามินเอมากเกินไป แต่เดี๋ยวก่อน การเติมวิตามินเอมากเกินไปก็อันตรายไม่แพ้กัน เพราะวิตามินเอละลายในไขมัน มันจะสะสมในตับ และอาจทำให้เป็นพิษถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือกินอาหารที่มีเรตินอลมากเกินไป มีการเป็นพิษ2แบบ เฉียบพลันและเรื้อรัง
การเป็นพิษเฉียบพลันเกิดขึ้นเมื่อคุณบริโภควิตามินเอในปริมาณสูงมาก เช่น มากกว่า 150,000 ไมโครกรัม RAE ในผู้ใหญ่ ในเวลาสั้นๆ เช่น ดื่มอาหารเสริมวิตามินเอมากเกินไปเพราะคิดว่ายิ่งมากยิ่งดี อาการรวมถึงคลื่นไส้ ปวดหัว เวียนศีรษะ ตาพร่ามัว และสูญเสียการประสานงานของร่างกาย การเป็นพิษเรื้อรัง เกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ปริมาณสูงต่อเนื่อง ประมาณ 30,000 ไมโครกรัม RAE ต่อวัน เป็นเวลานาน อาการรวมถึงผมร่วง ผิวแห้ง ริมฝีปากแตก ปวดข้ออ่อนเพลีย และความดันในกะโหลกศีรษะสูง บางครั้งอาจเข้าใจผิดว่าเป็นโรคที่ร้ายแรง เช่น เนื้องอกในสมอง ในเด็ก การได้รับวิตามินเอมากเกินไปอาจทำให้เบื่ออาหาร ตับโต เหลือง หรือเจริญเติบโตช้า ข้อควรรู้สำคัญ ถ้าคุณกินอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนมากเกินไป เช่น ฟักทอง แครอท คุณอาจเจอภาวะคาโรทีนอยด์เมื่อฝ่ามือและเท้าเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ไม่ต้องกังวล ภาวะนี้ไม่เป็นอันตรายและจะหายไปเมื่อคุณลดปริมาณ แต่กับเรตินอลจากตับหรืออาหารเสริม คุณต้องระวังให้มาก
จุดตรวจสอบ ถ้าคุณสงสัยว่าขาดหรือได้รับวิตามินเอมากเกินไปให้ บันทึกเมนูอาหารและอาหารเสริมที่คุณใช้ใน 1-2 สัปดาห์ สังเกตร่างกาย มีอาการตาแห้ง ผิวขรุขระ หรืออ่อนเพลียผิดปกติหรือไม่ ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจระดับวิตามินเอผ่านการตรวจเลือดถ้าจำเป็น กลุ่มเสี่ยงที่ขาดวิตามินเอ
ไม่ใช่ทุกคนที่ขาดวิตามินเอง่าย แต่บางกลุ่มต้องระวังเป็นพิเศษ เด็กคลอดก่อนกำหนด เด็กเหล่านี้มีวิตามินเอสำรองน้อย เสี่ยงต่อปัญหาดวงตาและปอด นมแม่คือแหล่งวิตามินเอที่ดีที่สุด คุณแม่ควรพยายามให้นมบุตรตั้งแต่เนิ่นๆ เด็กและผู้ใหญ่ในพื้นที่ที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจ การขาดอาหารที่หลากหลาย โดยเฉพาะผักผลไม้และอาหารจากสัตว์ เพิ่มความเสี่ยงต่อการขาดวิตามิน ผู้ป่วยโรคทางเดินอาหาร โรคอย่างโคระ ลำไส้ใหญ่อักเสบ หรือความผิดปกติในการดูดซับในลำไส้ ลดความสามารถในการดูดซับวิตามินเอ ผู้ที่มีโรคติดเชื้อบ่อย โรคอย่างหัด ท้องเสีย หรือการติดเชื้อทางเดินหายใจ ทำให้ความต้องการวิตามินเอสูงขึ้น นำไปสู่การขาดแคลนชั่วคราว ผู้ติดสุราหรือผ่าตัดลำไส้ คนเหล่านี้มักมีปัญหาเกี่ยวกับตับหรือการดูดซับ ลดปริมาณวิตามินเอในร่างกาย ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวอยู่ในกลุ่มนี้ ให้เพิ่มอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเอและปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการเสริม คุณรู้หรือไม่ว่าใครในครอบครัวอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้ แชร์ในความคิดเห็นเพื่อให้เราคุยกัน
เราเพิ่งผ่านการเดินทางที่น่าทึ่งเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวิตามินเอ ตั้งแต่วิธีที่มันช่วยให้ดวงตาสดใส ผิวเนียนนุ่ม ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไปจนถึงวิธีเติมอย่างปลอดภัย และการรู้จักสัญญาณที่ผิดปกติ เห็นไหมว่า แค่ใส่ใจในมื้ออาหารและนิสัยการใช้ชีวิต คุณสามารถทำให้วิตามินเอเป็นเพื่อนคู่ใจเพื่อสุขภาพและความงาม แต่ที่สำคัญที่สุด ฟังร่างกายของคุณ ถ้าคุณรู้สึกตาพร่า ผิวแห้ง หรือสุขภาพอ่อนแอ อย่ามองข้าม นั่นอาจเป็นคำเตือนที่ต้องลงมือทันที
ท้าทายตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพิ่มอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเออย่างน้อย1จานในเมนู เช่น สลัดแครอทซุปฟักทอง หรือสมูทตี้มะม่วง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด และอย่าลืม ถ้าคุณสงสัยว่าขาดหรือได้รับวิตามินเอมากเกินไป ไปพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้อง สุขภาพคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และคุณสมควรดูแลมันอย่างดีที่สุด
ตอนนี้เราอยากฟังจากคุณในวิดีโอนี้ อะไรที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดเกี่ยวกับวิตามินเอ คุณจะเริ่มใช้เคล็ดลับอะไรตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอเลย เพราะเราอ่านทุกความคิดเห็นและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัว และอย่าลืม subscribe ช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตวิดีโอใหม่ล่าสุดด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงนาทีสุดท้าย จำไว้ว่าร่างกายที่แข็งแรงเริ่มต้นจากตัวเลือกที่ชาญฉลาดในทุกวัน เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าที่เราจะสำรวจความลับเพิ่มเติมเพื่อการมีชีวิตที่แข็งแรงและสวยงาม ขอให้ทุกคนเปล่งประกายและเต็มไปด้วยพลัง